พระวาจาประจำวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2023 สัปดาห์ที่ 29 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ดังนั้นอย่าให้บาปครอบงำร่างกายที่ตายได้ของท่าน จนท่านต้องยอมตามราคะตัณหาของร่างกาย อย่ามอบร่างกายส่วนหนึ่งส่วนใดให้แก่บาป เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการทำความชั่ว แต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า ดุจดังคนที่กลับคืนชีพจากความตาย มามีชีวิตใหม่ จงถวายทุกส่วนของร่างกายแด่พระเจ้า เป็นเครื่องมือในการประกอบความชอบธรรม บาปจะไม่เป็นนายเหนือท่านอีก เพราะท่านไม่อยู่ใต้อำนาจธรรมบัญญัติอีกแล้ว แต่อยู่ใต้อำนาจพระหรรษทาน จะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะทำบาปได้ เพราะเราไม่อยู่ใต้อำนาจบทบัญญัติ แต่อยู่ใต้อำนาจพระหรรษทานกระนั้นหรือ หามิได้ ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่า เมื่อท่านมอบตัวเป็นทาส เชื่อฟังนายคนหนึ่ง ท่านก็เป็นทาสของนายคนที่ท่านเชื่อฟังนั้น ไม่ว่านายคนนั้นจะเป็นบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือจะเป็นความเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมก็ตาม ขอบพระคุณพระเจ้าที่ท่านเคยเป็นทาสของบาป แต่ท่านเต็มใจเชื่อฟังพระธรรมคำสอนที่ท่านได้รับมา และเมื่อเป็นอิสระจากบาปแล้ว ท่านก็มาเป็นทาสรับใช้ความชอบธรรม พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า พึงรู้ไว้เถิด ถ้าเจ้าของบ้านรู้ว่า ขโมยจะมาเวลาใด เขาคงไม่ปล่อยให้ขโมยงัดแงะบ้านของตน ท่านทั้งหลายจงเตรียมพร้อมไว้ เพราะบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านมิได้คาดหมาย เปโตรทูลว่า พระเจ้าข้า พระองค์ตรัสอุปมานี้สำหรับพวกเราหรือสำหรับทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ใครเป็นผู้จัดการที่ซื่อสัตย์และรอบคอบ ซึ่งนายจะแต่งตั้งให้ดูแลผู้รับใช้อื่นๆ เพื่อปันส่วนอาหารให้ตามเวลาที่กำหนด ผู้รับใช้คนนั้นเป็นสุข ถ้านายกลับมาพบเขากำลังทำดังนี้ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะแต่งตั้งเขาให้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของตน แต่ถ้าผู้รับใช้คนนั้นคิดว่า นายจะมาช้า และเริ่มตบตีผู้รับใช้ทั้งชายและหญิง กินดื่มจนเมามาย นายของผู้รับใช้คนนั้นจะกลับมาในวันที่เขาไม่ได้คาดหมาย ในเวลาที่เขาไม่รู้ นายจะแยกเขาออกให้ไปอยู่กับพวกคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ผู้รับใช้ที่รู้ใจนายของตน แต่ไม่เตรียมพร้อม และไม่ทำตามใจนาย จะต้องถูกเฆี่ยนมาก แต่ผู้รับใช้ที่ไม่รู้ใจนาย แม้ทำสิ่งที่ควรจะถูกเฆี่ยน ก็จะถูกเฆี่ยนน้อย ผู้ใดได้รับฝากไว้มาก ผู้นั้นก็จะถูกทวงกลับไปมากด้วย ข้อคิด ขอให้เราพากเพียรในการทำความดี เพราะสิ่งใดที่ทำด้วยความตั้งใจดี รู้ตัว ใส่ใจ รับผิดชอบ รอบคอบ สิ่งนั้นจะกลายเป็นนิสัยที่ดีติดตัวไป ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ใครๆก็พร้อมฝากภาระหน้าที่ไว้ได้ด้วยความวางใจ และเพราะเราไม่รู้วันเวลา จึงเผลอปล่อยตัวตามความสบายอยู่บ่อยๆ เราจึงต้องวอนขอพละกำลังจากพระเจ้าอยู่เสมอ ช่วยเราไม่ให้แพ้การผจญ ให้มีความรับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมาด้วยความรัก ซื่อสัตย์ ใส่ใจ และกระตือรือร้น ทำให้เป็นนิสัย โดยเฉพาะในการประกาศพระวาจาของพระเจ้า เพื่อเป็นพยานอย่างเข้มแข็งจนถึงที่สุด ขอพระองค์ทรงค้ำจุนเราให้มั่นคง จนถึงวาระสุดท้าย ในวันที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023